การดำเนินกิจกรรมตามแผนส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรมของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานจำนวน เก้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ร่วมกันพิจารณากำหนดเจตนารมณ์และเป้าหมายคุณธรรมขององค์กรร่วมกัน สอง สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก มีการกำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ สอดคล้องกับคุณธรรม ห้า ด้าน พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ครอบคลุมทั้ง สาม มิติ ได้แก่ การยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรม ประกอบด้วยกิจกรรมทั้งหมด เจ็ด กิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่ง ออมดีมีเก็บ ส่งเสริมให้บุคลากรรู้จักวางแผนในการใช้จ่ายเงิน กิจกรรมที่ สอง ปลูกผักสวนครัวริมรั้วกินได้ ส่งเสริมให้บุคลากรลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน กิจกรรมที่ สาม แต่งเครื่องแบบสวมผ้าไทย ส่งเสริมให้บุคลากรมีระเบียบวินัยในการแต่งกาย และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรม การแต่งกายด้วยผ้าไทย กิจกรรมที่ สี่ ขยับกายสไตล์เขต หก เพื่อให้บุคลากรมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ เสริมสร้างความสามัคคีภายในหน่วยงาน กิจกรรมที่ ห้า การลงเวลามาปฏิบัติงาน เพื่อให้บุคลากรมีความซื่อสัตย์ สุจริต ตรงต่อเวลาต่อหน้าที่ และต่อวิชาชีพ กิจกรรมที่ หก พัฒนาชุมชน เพื่อให้บุคลากรร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบ และกิจกรรมที่ เจ็ด เติมบุญ เพื่อเสริมสร้างปลูกฝังวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ให้แก่บุคลากรภายในหน่วยงาน สาม สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก มีการจัดทำแผนการดำเนินงานตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยมีแผนส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรม ลงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมตามแผน ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ประกอบด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างประจำของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขา และกลุ่มอำนวยการและแผนงาน เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมตามแผน และมีการแต่งตั้งคณะทำงาน ดำเนินการขับเคลื่อนการประเมินองค์กรคุณธรรม ของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก ตามคำสั่ง จภหก ที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก มีการจัดประชุมทบทวน แผนส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรมครั้งที่ หนึ่ง เพื่อปรับกิจกรรมด้านวินัยเกี่ยวกับการแต่งกาย ให้สอดรับกับประกาศของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี โดยให้แต่งกายด้วยเสื้อเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ห้า สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก มีผลสำเร็จของการดำเนินงานตามกิจกรรม จำนวน เจ็ด กิจกรรม ระหว่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเจ้าหน้าที่กลุ่มเป้าหมายทั้งหมดจำนวน เก้าสิบห้า คน สรุปผลการดำเนินการ มีความสำเร็จคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสี่เก้า